สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะพี่มินมีความมั่นใจได้อย่างไรนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระชายาอัญญารินทสินีเทวีนะคะ ของเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวากลับชาติมาเกิด คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตำนานนี้นะคะ แล้วก็พระชายาที่มีพระนามนี้เนี่ยพี่มินเป็นผู้สื่อสารคนแรกนะคะ ตั้งแต่ปี 2556 เป็นปีที่เผยแพร่ออกไป แต่จริงๆสื่อสารได้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ และจริงๆคือจริงๆตำนานเนี่ยพี่มินใช้เวลา มันไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีมาฝัน อยู่ดีเรามานิมิต แล้วก็เรามาเขียนออกมาเป็นพล็อตเรื่องอะไรอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันมีความเจ็บปวด มันมีความทรมาน และมันมีความทุ่มเทในการสื่อสารตรงนี้ กว่ามันจะตกผลึกลงเป็นแก้วใสให้กับเรา เป็นคำตอบที่ชัดเจนกับจิตใจเราเนี่ย พี่มิ้นปฏิบัติมามากนะคะ พี่มิ้นปฏิบัติกับตรงนี้มานาน แล้วก็ต้องเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะมาอยู่ดีมาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องอะไร มาสร้างตำนานอะไร คือตอนนั้นน่ะเป็นคนธรรมดาเลยที่ไม่ได้อินเรื่องเทพอะไรมากมายนะคะ แต่ทีนี้เรามีการฝันท่านมาหาเรานะคะ มาติดต่อสื่อสารกับเรา มาพูดคุยมาบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆนานาตรงนี้นะคะ พี่มินใช้เวลากับตรงเนี้ยค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็เมื่อสื่อสารมาแล้วเผยแผ่ไปแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องประสบพบเจอกับบุคคลต่างๆ ทั้งหลายที่มาเคลมบ้าง มาเคลมเครดิตบ้าง หรือว่ามาอะไรต่างๆนานานะคะ ซึ่งเราเองเราก็ไม่สบายใจนะคะ มันมีความไม่สบายใจอยู่แล้วเวลาที่อยู่ดีเรามีคนไม่ชอบเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาใช้ธรรมะอีกนะคะ ในการที่จะกว่าจะวางเรื่องนี้ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่า มันมีหลายกระบวนการนะคะ ที่ทำให้สิ่งนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่มั่นใจกับเราได้นะคะ แล้วก็ แต่พี่มินคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มันเป็นเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่านะคะ พี่มินเองก็ต้องมีทางของตัวเองนะคะ ที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องนี้มันเป็นจริงสำหรับเรามากน้อยขนาดไหนนะคะ พี่มินใช้ธรรมะในการพิสูจน์เรื่องต่างๆเหล่านี้ แต่จริงๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัจจตัง นะคะ มันเป็นของรู้ได้เฉพาะตน ดังนั้นไม่อย่าเสียเวลามาทะเลาะกันเลยนะคะ ไม่เคยอยากจะลบปรบมืออะไรกับใครนะคะ ทุกอย่างเอาเป็นว่าใครมีความเชื่ออย่างไรก็อย่าความเชื่อมาทะเลาะกันก็แล้วกันนะคะ พี่มินคิดว่าเสด็จพ่อองค์เพชรพระองค์จริงเนี่ยท่านเป็นเทวดาพระโสดาบันนะคะ ดังนั้นท่านจะไม่อยากให้ลูกหลานทะเลาะกันอยู่แล้ว ดังนั้นใครเชื่ออะไรไป เชื่อแล้วสงบ เชื่อแล้วปฏิบัติธรรม แล้ววันหนึ่งคุณจะพบความจริงนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่มินอยากบอกกล่าวมากกว่านะคะ ก็จึงขอฝากนะคะ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามธรรมะดีๆนะคะ ธรรมะคำสอนที่ณทุกวันนี้นะคะ เสด็จพ่อองค์เพชรก็ยังมาสื่อสารสอนธรรมะพี่มินอยู่เลยนะคะ เพื่อนำมาแบ่งปันกับลูกหลานนะคะ ก็ฝากติดตามธรรมะดีๆของเสด็จพ่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ